เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวรท ศิริรักษ์ผู้แทนราษฎรชลบุรีเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมจะมาอภิปรายเกี่ยวกับประมาณการรายได้ของภาครัฐครับภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าคิดใหญ่ทำเป็นแต่หาเงินเป็นหรือไม่ขอสไลด์ด้วยครับ โอเคครับ ซึ่งข้อมูลที่มาจากสไลด์เนี่ยครับก็ส่วนหนึ่งจะมาจากหนังสือขาวคาดเขียวครับ ขาวคาดเขียวทุกท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอาจจะคุ้นเคยเล่มขาวคาดแดงมากกว่าซึ่งเป็นประมาณการรายได้ครับแต่ผมคิดว่าหนังสือเล่มขาวคาดเขียวครับก็สำคัญไม่แพ้กันครับเพราะว่าถ้าเราประมาณการรายได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับจะทำให้ประมาณการรายจ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันครับ ภาพรวมครับจากสไลด์ที่เห็นครับจะเป็นภาพรวมรายรับของภาครัฐครับว่ามาจากส่วนไหนบ้าง กระทรวงการคลังครับเป็นคนที่เก็บรายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาครัฐครับและเงินสามก้อนใหญ่ๆครับมาจากตรงไหนมาจากบนสไลด์เลยครับที่ทุกท่านเห็นครับก้อนแรกคือภาษีมูลค่าเพิ่มครับก้อนสองคือภาษีรายได้นิติบุคคลครับและก้อนที่สามคือภาษีรายได้บุคคลธรรมดาครับซึ่งทุกท่านจะเห็นได้ว่าภาษีที่ทุกท่านจ่ายไปครับจะเป็นรากฐานของสวัสดิการในประเทศไทยรากฐานของการใช้เงินของรัฐบาลครับ ดังนั้นผมจึงอยากให้รัฐบาลใช้เงินภาษีจากพี่น้องประชาชนครับอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับสไลด์ถัดไปครับ พอพูดถึงเรื่องการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐครับตัวเลขหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือการประมาณการรายได้ของภาครัฐครับโดยปกติแล้วการประมาณการรายได้ของภาครัฐนะครับจะประมาณการได้ค่อนข้างตรงกับการจัดเก็บรายได้ครับถ้าดูจากกราฟครับสีเทาครับคือการประมาณการรายได้ครับส่วนสีส้มครับคือ ที่จัดเก็บได้ครับแต่ว่าถ้าอยู่ในภาวะวิกฤตครับ การ การจัดเก็บรายได้นะครับจะไม่ตรงไปเป็นตามประมาณการรายได้ครับอย่างเช่นตอนวิกฤตโควิดครับตอนปีหกสามปีหกสี่ครับเราจะเห็นว่า รัฐสามารถจัดเก็บรายได้ได้ต่ำกว่าการประมาณการครับส่วนปีหกห้า หกหกครับเนื่องจากตอนนั้นครับผมคิดว่ารัฐบาลเก่าน่าจะรู้แล้วครับว่า เรายังอยู่ในช่วงวิกฤตครับก็เลยลดประมาณการรายได้ลงมาครับผลจากผลของการลดประมาณการรายได้ครับทำให้เราเห็นว่ารายได้ที่จัดเก็บจริงๆเนี่ยของปีหกสี่ ของปีหกห้าแล้วหกหกเนี่ยครับเกินกว่าที่ประมาณการรายได้ ถัดมาครับมาในปีของปีหกเจ็ดครับผมอยากให้ทุกท่านจำตัวเลขนี้ไว้ครับ สอง จุดเจ็ดแปดเจ็ด ล้านล้านบาท คือตัวเลขที่ประมาณการรายได้สุทธิของภาครัฐในปี หกเจ็ด ครับ แต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกครับได้บอกตลอดเวลาเลยว่าประเทศเรากำลังเจอกับวิกฤต ปีนี้วิกฤตแน่ แต่ทำไม เมื่อบอกว่าวิกฤตแล้วกลับประมาณการรายได้มากกว่าปี หกหก ซะอีกครับ ก็อยากฝากให้ทุกท่านครับ ช่วยจับตาดูครับว่าประมาณการรายได้ของปี หกเจ็ด เนี่ยครับ เมื่อเก็บรายได้จริงแล้วเนี่ยมันจะตรงตามเป้าที่ประมาณการไว้หรือไม่ครับ สไลด์ถัดไปครับ เมื่อประมาณการรายได้ไปแล้วครับ ตัวเลข สองจุดเจ็ดแปดเจ็ด ครับที่ผมให้ให้ทุกท่านจำไว้เมื่อสักครู่ครับ มันคือคำถามว่าจะจัดเก็บได้จริงไหม ผมมี สี่ ข้อสังเกตครับ ที่ทำให้ผม คิดว่ารัฐบาลอาจจะไม่สามารถเก็บรายได้ได้ตรงกับที่ได้ได้ชี้แจงไว้ครับ เรื่องแรกครับ ภาษีหุ้นครับ สรุปแล้วจะเก็บหรือไม่เก็บกันแน่ครับ ย้อนกลับไปครับจุดเริ่มต้นของความสับสนครับ คือวันที่ สิบสาม กันยายนครับ ด้วยกรอบแผนการคลังระยะปานกลางครับ ออกมาว่า รัฐบาลนี้ครับจะจัดเก็บรายได้มากกว่ารัฐบาลที่แล้วประมาณ สามหมื่น ล้านบาทครับ ภายใน สามหมื่น ล้านบาทครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทในนั้นนะครับ มาจากภาษีหุ้นครับ หรือ เอฟ ที ที ขออนุญาตขยายความเพิ่มสักนิดครับว่า เอฟ ที ที คืออะไร เอฟ ที ที คือ Financial Transaction Tax ครับ ซึ่ง พอเอกสารออกมาแล้วครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นบนสไลด์ครับ จะมี ที่ขีดเส้นแดงไว้ครับว่าจะเก็บ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทจาก เอฟ ที ที ครับ หลังจากวันนั้น สอง วันครับ ท่านนายกได้ไปออกให้สัมภาษณ์รายการรายการหนึ่งครับ และบอกว่า จะไม่เก็บภาษีหุ้นในตลอดระยะในตลอดวาระ สี่ ปีอย่างแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ท่านนายกออกไปแล้ว ออกรายการแล้ว ทุกคนคงเข้าใจตรงกันครับว่าภาษีหุ้นจะไม่ถูกเก็บอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าจนแล้วจนเล่าครับ พอผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาครับ เอกสารงบประมาณออกมาครับ สิ่งที่เห็นจะอยู่ในสไลด์ถัดไปครับ จากสไลด์ถัดไปครับ ยอดประมาณการรายได้ของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิมคือ สองจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาทเหมือนเดิมครับ สรุปแล้วจะเก็บรายได้ภาษีหุ้นหรือไม่ครับ ถ้าไม่เก็บแสดงว่าตอนนี้รัฐบาลประเมินรายรับคาดเคลื่อนไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ สไลด์ถัดไปครับ เรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องที่มา เพิ่งออกมาจากข่าวออกมาเมื่อตอนสิ้นปีที่ผ่านมาครับ คือการ สูญเสียรายได้จากกองทุน ที อี เอส จี ครับ ที อี เอส จี คืออะไรครับ คือกองทุน ที่ลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับ E คือ environment ครับ S คือ social ครับ แล้ว G คือ governance ครับ หรือลงทุนในธุรกิจที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม สังคมและมีธรรมาภิบาลครับ กองทุนนี้ครับออกมาให้ ผู้ที่อยากลดหย่อนภาษีครับ ซื้อใน ในสิทธิ์ได้สิทธิ์ลดหย่อนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ และมีระยะเวลาในการถือครองประมาณ แปด ปี ซึ่งคล้ายๆกับ แอล ที เอฟ ครับ ซึ่งในข่าวครับ กระทรวงการคลังก็ออกมาพูดเองครับว่าเขาจะสูญเสียรายได้จากการที่อนุมัติกองทุนนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ ต้องขอพูดย้ำไว้ตรงนี้นะครับ การมีกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วก็รบกวนประมาณการในรายได้ของภาครัฐด้วยครับ สไลด์ถัดไปครับ จากสอง สองเรื่องที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ จำตัวเลขกันไว้นะครับว่ามันคลาดเคลื่อนไปแล้ว สองหมื่นสี่พัน ล้านครับ สไลด์นี้จะพูดถึงการลดค่าไฟครับ อย่างที่อย่างเช่นเคยครับ การลดค่าไฟก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ แต่ผมคิดว่าควรจะประมาณการรายได้ให้ถูกต้องด้วยครับ จากสไลด์ครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อปี หกห้า ครับ รายได้ที่ รายได้ที่กฟผ.ครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยส่งให้กระทรวงการคลังเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ ส่วนปี หกหก ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ จากปี หกห้า มา หกหก เนี่ยครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจากปี หกหก ไปปี หกเจ็ด ปีล่าสุดเนี่ยครับ ประมาณการไว้ว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อนหน้านี้ครับ เพื่อนสมาชิก จากพรรคผมครับ อภิปรายไว้ สสสุภโชติครับว่ากฟผ.ครับ แบกรับภาระหนี้สินไว้ขนาดไหนครับ แล้วการประมาณการรายได้ที่ว่าจะส่งคลังด้วยตัวเลข สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ย มันจะมากเกินจริงไปหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าอย่างมากที่สุดครับ ก็คง ส่งรายได้ได้เท่ากับปี หกหก ครับ ซึ่งเท่ากับว่าจะมีส่วนต่างอยู่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ สไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาครับ ประกาศครม.ออกมาครับ ว่าจะมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซล อย่างเช่นเคยขอย้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ การลดราคาน้ำมัน ลดราคาค่าไฟ ไม่ใช่เรื่องผิด แล้วผมคิดว่าการช่วยเหลือประชาชนช่วยลดค่าครองชีพของเขาเป็นเรื่องที่ดีครับ การตรึงราคาน้ำมันรอบนี้ครับ จะตรึงด้วยวิธีการลดภาษีสรรพสามิตครับ ทุกท่านครับ การตรึงราคาน้ำมันเนี่ยครับ จะทำให้รัฐมีรายได้ลดลงประมาณเดือนละ ห้าพัน ล้านบาทครับ ถ้าสมมุติว่าต้องตรึงทั้งปีนะครับ เรารัฐจะสูญเสียรายได้ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ จากสี่เรื่องที่ผมพูดมาครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้รัฐประมาณการรายได้คาดเคลื่อนไปกว่า หนึ่งแสนล้านบาทแล้วนะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ที่พูดมาทั้งหมดครับจากการประมาณการรายได้ที่คาดเคลื่อนครับผมคิดว่าตรงนั้นเป็นแค่ปัญหาระยะสั้นครับส่วนปัญหาระยะยาวครับผมจะ แสดงให้ดูในสไลด์ถัดไปครับ ข้อมูลตรงนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Tax to จี ดี พี ครับสัดส่วนการเก็บภาษีต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมของเราครับถ้าดูจากเส้นสีฟ้าครับประเทศไทยครับจากปี หกสิบ ไปปี หกสิบหก ครับมีรายได้ที่ลดลงเรื่อยๆตลอดครับตัวเลขตรงนี้ครับแสดงถึงอะไรตัวเลขตรงนี้ Tax to จี ดี พี แสดงถึงความสามารถในการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐครับถ้าตัวเลขนี้ลดลงนั่นหมายความว่า มีโอกาสที่ความสามารถในการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐจะลดลงเรื่อยๆครับถ้าเปรียบเทียบสีเขียวด้านบนครับเกาหลีใต้ครับก็จะเห็นว่าเขามีมีอัตราการเติบโตที่เพิ่มมากขึ้นครับทุกคนพอเห็นตัวเลขพอเห็นกราฟนี้แล้วอาจจะมีคำถามว่าตอนนี้ประเทศของเราเกิดอะไรขึ้นสไลด์ถัดไปผมจะมีคำตอบครับสิ่งข้อมูลที่คิดว่าอาจจะเป็นคำตอบได้ว่าทำไมตอนนี้คนถึงไม่อยากจ่ายภาษีครับจากผลสำรวจของกระทรวง ดี อี ครับ Sample Size หกพัน ครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายินดีที่จะจ่ายภาษีเพื่อคาดหวังสวัสดิการที่ดีขึ้น แต่อีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ยินดีที่จะจ่ายภาษีครับเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายที่เพียงพอและไม่คิดว่าจ่ายไปแล้วจะวนกลับมาเป็นสวัสดิการที่ทั่วถึงครับ อีกข้อมูลถัดมาที่ support ตรงนี้ครับเป็นข้อมูลที่สสประกรณ์วุฒิเคยอภิปรายเอาไว้ครับว่าการที่ประชาชนจ่ายภาษีหนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับมันจะกลับมาเป็นสวัสดิการกี่บาทครับณตอนนั้นครับจ่ายหนึ่งร้อยบาท และวนกลับมาเป็นสวัสดิการเพียงยี่สิบสามบาทเท่านั้นครับผมคิดว่านี่ก็เป็นคำถามที่ประชาชนคิดครับว่าการจ่ายภาษีเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าครับ สไลด์ถัดไปครับ นอกจากปัญหาระยะสั้นปัญหาระยะยาวครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดครับคือเรื่องรายได้ของภาครัฐเนี่ยไปหล่นหายอยู่ที่ไหนบ้างครับสไลด์ถัดไปเลยครับ ที่ที่หล่นหายเป็นที่แรกครับคือภาษีที่ดินครับที่เจ้าสัวครับปลูกมะนาวปลูกกล้วยเพื่อเลี่ยงภาษีอย่างที่สสวิโรจน์ได้เคยพูดไว้ครับ ผมคาดหวังว่า รัฐบาลยุคนี้ครับจะไม่ขูดรีดภาษีกับประชาชนครับแต่ว่าจะกล้าชนกับเจ้าสัวเพื่อเก็บภาษีตรงนี้ครับสไลด์ถัดไปครับ เงินหล่นก้อนที่สองครับหล่นในธุรกิจสีเทาครับจากชาร์ตที่ทุกท่านเห็นนะครับมันจะเป็นชาร์ตที่เปรียบเทียบระหว่างปีหกสองกับปีหกสี่ครับสีเทาคือปีหกสองสีส้มคือปีหกสี่ครับแต่ว่าเพื่อความชัดเจนครับผมอยากจะขอเอาชาร์ตที่เกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้ามาเปรียบเทียบด้วยครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับมีเงินหมุนต่อปีนึงครับโดยประมาณคือ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทครับ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ยครับจ่ายส่งรายได้ให้กับประเทศเราเนี่ยปีหนึ่งเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับในขณะที่หวยใต้ดินที่มีอัตราส่วนใกล้เคียงกับสลากกินแบ่ง พนันฟุตบอลพนันในบ่อนและพนันออนไลน์ครับตรงก้อนเนี่ยครับทั้งหมดอ่ะส่งให้ได้ส่งรายได้ให้กับรัฐเยอะมากเลยครับศูนย์บาทครับ ทุกท่านครับ ทั้งๆที่ก้อนตรงเนี้ยครับมีเม็ดเงินที่ใหญ่มากๆกว่าสลากกินแบ่งแทบแทบจะเทียบเท่ากับกองสลากสามกองเลยนะครับแต่ส่งรายได้ให้รัฐเพียงแค่ศูนย์บาทครับ ผมคิดว่า ตอนนี้ครับรัฐบาลก็ผมก็เห็นนะครับว่ารัฐบาลกำลังหามาตรการในการจัดการเรื่องราวเหล่านี้อยู่อย่างเช่นครับหวย เอ็น สาม ที่กำลังศึกษาเพื่อจะมาสู้กับหวยใต้ดินครับและ การที่จัดการกับบัญชีม้าเพื่อตัดช่องทางเข้าสู่ จัดตัดช่องทางให้เงินไหลเข้าสู่ธุรกิจสีเทาไม่ได้ครับผมเข้าใจครับแล้วก็ผมเห็นด้วยที่มีการพยายามจัดการปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตรงนั้นนะครับคือ speed ในการแก้ไขปัญหาครับ speed ในการแก้ไขปัญหาเราไม่ทันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับดูจากกราฟของพนันออนไลน์นะครับในปีหกสองนะครับจนมาปีหกสี่ครับ ตรงเนี้ยเติบโตห้าเท่านะครับถ้าเราไม่จัดการปัญหาถ้าเราไม่เร็วกว่าเขาผมคิดว่า เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับสไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวมาล่าสุดครับว่าสรรพากรออกประกาศให้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ค้าขายเนี่ยครับส่งรายได้ของผู้ค้าให้กับสรรพากรครับแต่ก่อนหน้านั้นครับมันก็เคยมีข่าวว่าสินค้าจากประเทศจีนสินค้าจากประเทศอื่นนะครับไหลทะลักเข้าสู่ประเทศไทยและ สินค้าที่ไหลมาเหล่านั้นนะครับขายภายใต้แพลตฟอร์มเดียวกันกับคนไทยครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าถ้า สรรพากรบังคับให้ส่งข้อมูลเหล่านี้ครับข้อมูลที่ถูกถูกส่งไปเนี่ยจะเป็นเฉพาะของคนไทยหรือว่าจะเป็นของต่างของชาวต่างชาติด้วยครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ สุดท้ายแล้วครับจากสามเรื่องที่ผมพูดมาคือปัญหาระยะสั้นของการประเมินรายได้ที่คลาดเคลื่อนเรื่องที่สองปัญหาระยะยาวคือความสามารถในการจัดเก็บภาษีที่ลดลงเรื่องที่สามคือการหล่นหายของเม็ดเงินต่างๆครับนำไปสู่ข้อเสนอสี่ข้อเสนอครับข้อเสนอแรกคือรัฐบาลครับต้องรวบรวม รวมผลของนโยบายในการประมาณการรายได้ให้ครบถ้วนด้วยครับ ข้อที่สองครับ รัฐบาลต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีครับ แต่ไม่ใช่เกิดจากการไล่บี้ในการจัดเก็บภาษีนะครับ ถ้า ประชาชนจ่ายภาษีแล้วเป็นการเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง เพิ่มสวัสดิการให้ประชาชน ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประชาชนอยากหันมาเสียภาษีเพิ่มมากขึ้นครับ ข้อที่สามครับ หาช่องทางในการจัดการหรือจัดเก็บรายได้จากธุรกิจสีเทาครับ และสุดท้ายครับ อยากให้จัดเก็บภาษีให้เท่าเทียมและเป็นธรรม ขอบคุณครับ